สวัสดีครับผมเล็กปอรุ่งเรืองออโต้นะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 29 กันยายน ผมมาปล่อยรถให้กับแจ้เดียแจ้นาวมาดูรถ Vios ปี 2019 ซื้อสดครับผม วันนี้จะขอสัมภาษณ์ แจ้เดียแจ้นาวหน่อยทำไมถึงมาซื้อรถคันนี้ครับตอนแรกเริ่มต้นเลย
อ๋อเริ่มต้นเนี่ยก็มาซื้อแบบว่าปีหลังๆเลยแต่ว่าเฮียเล็กเขาก็แนะนำนะว่าเป็นผู้หญิงอ่ะอย่าขับรถปีไกลๆเลยมัน ไม่ค่อยโอเคเดี๋ยวเกิดมันมีอะไรก็เลยแนะนำปี 2019 ได้ Vios คันนี้ถูกใจมากๆเลย
แล้วถูกราคาไหมครับ
ว่าถูกราคาก็ถูก
ถูกค่ะถูกค่ะ
โอ้
ถูกใจมากๆ
พิเศษ ได้ราคาพิเศษสุดๆเลยค่ะ
ครับผม
เขา
เป็นปลื้มมากๆวันหลังมีเพื่อนก็จะแนะนำมาที่นี่เลยมาหาเฮียเล็ก
ต้องขอบคุณมาก รถ
ครับผม
โดยตรงเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือแย่นาดูรถตั้งใจดูรถปีวีออสปีเก่าๆไปผมเลยแนะนำปีใหม่ๆให้เพื่อความปลอดภัยของแจ้ดีกว่าว่าแจ้เป็นผู้หญิงสองคนได้ขับรถเดินทางสะดวกสบายก็เลยขายวีออสปี 2019 ราคาถูกมากๆถูกที่สุดใน3โลกแล้ว กล้าท้าว่าถูกจริงใช่ไหมครับแจ้
ถูกมากเลยค่ะ
ถูกมากค่ะ
ฝากแจ้อุดหนุนฝากอะไรแนะนำมาที่ร้านปอรุ่งเรืองโต้
แน่นอนเลยแน่นอนเลย
ปอลุ่งเรืองค่ะ
เราปอรุ่งโต้
มีเพื่อนแนะนำมาเลยค่ะ
เสรีไทย
ซอย64ครับอยู่ปาก
64นะค
64
ซอยเข้ามา
ะ
ปอรุ่งเรืองออโต
เจอผมได้เลยครับทุกเวลา โอเคนะครับวันนี้เราก็ส่งมอบรถขอให้แจ้งทั้งสองคนเดินทางปลอดภัย
ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
เป็นเฮงรวยๆนะครับ
ค่ะเช่นกันนะคะ
ค่ะเช่นกันค่ะ
มีอะไรก็ติดตามได้แนะนำมาโอเค
ขอให้ธุรกิจดีๆนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีนะครับผมจะพบกันใหม่ครับผมเล็กปอโลโต้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ